ขับรถชนท้ายน้องชายตัวเอง ประกันที่เราถืออยู่จะซ่อมรถให้กับน้องชายหรือไม่นะคะครูตุ้มตอบเลยค่ะว่าประกันที่เราถืออยู่ซ่อมรถให้กับน้องชายของเรานะคะ ถึงแม้ว่าน้องชายของเราจะเป็นพี่น้องที่คลานกันตามกันมา บริษัทประกันก็จะซ่อมให้กับน้องชายเรานะคะ เพราะว่าน้องชายเราถือเป็นบุคคลภายนอกค่ะ จะมารับผิดชอบในส่วนของทรัพย์สินบุคคลภายนอกให้กับน้องชายเราค่ะ เอ๊ะ แล้วใครบ้างคะที่ไม่ใช่บุคคลภายนอกค่ะ มาดูกันค่ะ 1 ค่ะ ทรัพย์สินของผู้ขับขี่เอง หรือทรัพย์สินของคู่สมรสนะคะ 2 ทรัพย์สินของพ่อแม่ผู้ขับขี่ และ 3 ลูกของผู้ขับขี่ค่ะ และ 4 ข้อสุดท้ายก็คือ ลูกจ้างอย่างเป็นทางการของผู้ขับขี่ค่ะ หากคนเหล่านี้นะคะ บริษัทประกันจะไม่ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกค่ะ บริษัทประกันเขาจะมีข้อยกเว้นไม่คุ้มครองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไปชนญาติคนอื่น เช่น พี่ชายน้องชายน้องสาวลุงป้าน้าอา ก็ถือว่าเป็นบุคคลภายนอก ก็จะสามารถเคลมได้ในส่วนของทรัพย์สินบุคคลภายนอกค่ะ ความรู้ดีๆ จากครูตุ้มทีมดรอาจารย์แดงค่ะ